พ่อท่านครับ ถ้าเกิดเพื่อนผมสอบติดมหาลัยที่ลำปาง พวกเราจะปั่นจักรยานมาที่นี่กันครับ
เฮ้ยใช้คำว่าพวกเราเฉยเลยนะมึงใครจะมากับมึง
เออ
ฮะใครซิ่ววะ
ไม่เป็นไรมั้ง เราไม่ได้สาบานอะไรกันจริงจังหรอวะ
พวกมึงไปกันเถอะพูดจริงวะไว้คราวหน้าแล้วกัน
กูถามคนอื่นหมดแล้วแม่งว่างกันหมดอะ
ไปคณะอะไรวะ
แม่งได้ปั้นไหสมใจแล้ววะ
ที่อะไรของมึงเนี่ยไอ้ข้าว
เอ้า จะปั่นจักรยานทางไกลทั้งทีอ่ะ ก็ต้องเต็มยศหน่อยดิวะ
ถือว่าเป็นการลงโทษที่บ้านมึงเนี่ยอยู่แถวนี้ยังจะเสือกมาสายอีก
บาสกูนึกว่ามึงติดงานมาไม่ได้เนี่ย ขอลาอยู่ได้เหรอ
โดนไล่ออกอ่ะ
แล้วนี่วางแผนกันแล้วเหรอจะนอนไหนอะ
ที่นี่แม่งมีสปาด้วยว่ะ
พี่เล่นกีฬาเหรอ
ทำไมอ่ะ
ก็ขาแง้แข็งไปหมด ถ้าไม่ชอบเล่นกีฬา ก็ชอบแต่เมีย
พี่ปั่นจักรยานขึ้นมาจากกรุงเทพอะครับ
โม จริงเหรอ
น้องก็ขอซ้อนจักรยานไปด้วย แต่เห็นพวกมึงหลับอยู่ กูก็เลยให้น้องเข้าไปด้วย
สมเหตุสมผลเหี้ยๆเลยวะ
ถ้าปั่นไม่แข็งพอนะ ก็มีแต่พวกบ้าทั้งนั้นแหละ ที่คิดจะปั่นจักรยานมาทางหลวงอ่ะ
มึงยังไม่บอกกูเลยนะว่ามึงชวนมันมาได้ยังไง
สัตว์นี่มึงชักจะมากไปแล้ว
มากไปแล้วไอ้กี กูจะกลับแล้ววะ
กูไม่ห้ามหรอก แย่งกันไปก็ได้โตกันแล้ว
ถ้าจะมีเพื่อนเหี้ยอย่างนี้เลยดีกว่า
ถามกูอ่ะ กูแค่ไม่อยากพวกมึงทะเลาะกันอะ
เราปั่นกันมาขนาดนี้แล้วนะเว้ยทำอะไรก็ทำให้สุดดิวะ
เวลาอยู่ข้างกันถึงสูงชัน
เอาเว้ย ใครถึงเนินเขาคนแรกชนะเว้ย
เป็นไรวะ หรือมันจะแสนไกลยังคงต้องไป ทุกคนล้วนมีวัน
นี่มึงไม่ได้บอกที่บ้านใช่ปะ
เฮ้ย เอาหน้าเฮียมึงก็รู้เสิร์ชแม่งอย่างโหด
พ่อกูไม่ใช่เพื่อนมึง